สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับอิงนะคะ และวันนี้ค่ะอิงจะพามาพบกับโครงการบ้านเดี่ยวสุดพิเศษจาก AP ไทยที่มีชื่อว่าโครงการ CENTRO ติวานนท์-ศรีสมานค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวทำเลดี ใกล้ถนนใหญ่แต่ยังคงความเป็นส่วนตัวต้องห้ามพลาดเลยค่ะคำว่า CENTRO มาจากภาษาอิตาเลียน แปลว่าศูนย์กลาง ซึ่งสะท้อนถึงแนวคิดของโครงการที่ต้องการให้บ้านเป็นศูนย์กลางของชีวิตครอบครัว และการใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบนั่นเองค่ะ โครงการ CENTRO ติวานนท์-ศรีสมานตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพสูง ใกล้ทางด่วน และติดถนนสะพานนนทบุรีบางบัวทอง หรือที่เรารู้จักกันในชื่อถนน 345 นั่นเองค่ะ ซึ่งเชื่อมต่อทั้งถนนชัยพฤกษ์แจ้งวัฒนะและติวานนท์ทำให้เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบางคูวัด อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี บนพื้นที่กว่า 49 ไร่ ซึ่งถือว่าใหญ่มากๆสำหรับโครงการบ้านเดี่ยวในย่านนี้เลยค่ะ ที่สำคัญสะดวกสบายสุดๆ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ เพราะอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า ห้างสรรพสินค้า โรงเรียน โรงพยาบาล ครบเลยค่ะ ทีนี้อยากให้ทุกคนลองมาดูรายละเอียดบ้านแต่ละแบบกันนะคะ แบบบ้านทั้ง 6 แบบเนี่ยมีจุดเด่นที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ เริ่มจากแบบบ้านอเล็กเซีย ที่ออกแบบมาเพื่อครอบครัวคนรุ่นใหม่ มีการเน้นพื้นที่ส่วนกลางให้ครอบครัวใช้เวลาร่วมกันอย่างเต็มที่ แบบบ้าน Bravo B ก็มีคอนเซปต์คล้ายกันเลยค่ะ แต่ว่าเขาจะเพิ่มห้องนอนและห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง ก็เหมาะสำหรับครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ และต่อมาค่ะกับแบบบ้าน Asher เน้นพื้นที่ใช้สอยให้กว้างขึ้น โดยจัดแบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วนอย่างลงตัวและใช้งานได้จริง และถัดมาแบบบ้านบิทริกมีจุดเด่นที่ห้องอเนกประสงค์ชั้นล่าง ที่คุณสามารถปรับเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุ หรือจะปรับเป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะ และทุกห้องนอนจะมีห้องน้ำในตัว เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับทุกคนในครอบครัว แบบบ้านคาร่ามาพร้อมกับห้องนั่งเล่นทั้งชั้นบนและชั้นล่าง เพิ่มพื้นที่พักผ่อนให้กับครอบครัว และสามารถจอดรถได้กว้างขวางถึง 3 คันเลยค่ะ และสุดท้ายค่ะกับแบบบ้าน Double Bridge เป็นแบบบ้านที่ใหญ่ที่สุดของโครงการนี้ และมาพร้อมกับห้องแม่บ้าน ห้องนอนใหญ่ก็มีอ่างอาบน้ำด้วยค่ะ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวางที่สุดในโครงการเลยค่ะ ที่สำคัญดีไซน์ของโครงการนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมสไตล์โมเดิร์นผสมผสานกับความเป็นธรรมชาติทำให้บ้านดูทันสมัยแต่ว่ายังรู้สึกอบอุ่นแล้วก็น่าอยู่นั่นเองค่ะ นอกจากตัวบ้านที่ออกแบบมาเป็นอย่างดีแล้ว โครงการ CENTRO ติวานนท์-ศรีสมาน ยังมีพื้นที่ส่วนกลางที่น่าประทับใจไม่แพ้กันเลยค่ะ แต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูพร้อมๆกันค่ะ
ที่โครงการเรามีคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ที่ประกอบไปด้วยฟิตเนสที่มีอุปกรณ์ครบครัน สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ kids room สำหรับลูกๆ ล็อบบี้ที่ตกแต่งสวยงาม และ Co-working Space สำหรับคนที่ต้องการพื้นที่ทำงานนอกบ้านค่ะ นอกจากนี้ยังมีสวนส่วนกลางขนาดใหญ่ พร้อมเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆ Garden Zone ที่คุณสามารถเก็บผักสวนครัวได้
ส่วนเรื่องความปลอดภัยก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าโครงการนี้เรามีระบบรักษาความปลอดภัยที่ครอบคลุม หายห่วงแน่นอนค่ะ
เพราะเรามีทั้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง ระบบ CCTV ที่เข้าออกโครงการ ระบบคัดสรรสำหรับการเข้าออกโครงการ
และนี่ก็คือทั้งหมดที่อิงนำมาฝากในวันนี้ค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวคุณภาพ ทำเลดีในราคาที่คุ้มค่า CENTRO ติวานนท์-ศรีสมาน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ถ้าสนใจอยากเข้าชมโครงการ สามารถนัดหมายได้ตามรายละเอียดด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ ครั้งหน้าจะพาทุกคนไปที่ไหน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ